สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร ชั้นประถมศึกษา ปีที่ห้า ค หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล โจทย์ปัญหาการคูณ การหาร จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ และหาคำตอบโจทย์ปัญหาการคูณ การหาร ทบทวนการคูณและการหารเศษส่วน ข้อหนึ่ง หนึ่ง เศษสามส่วนห้าคูณสิบห้า ข้อสอง ห้าหารหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก ในข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งเศษสามส่วนห้าคูณสิบห้า เราต้องทำจากจำนวนคะให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ ข้อสอง ห้าหารหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก เราจะต้องทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินเสียก่อน แล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็ส่วนกลับนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบ การแก้โจทย์ปัญหาเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา ดำเนินการแก้ปัญหา และตรวจสอบความถูกต้องหรือความสมเหตุสมผล แม่เทน้ำหกขวดใส่ถังเปล่าใบหนึ่ง ซึ่งแต่ละขวดมีน้ำเศษสามส่วนสี่ลิตร ถังใบนี้มีน้ำอยู่เท่าใด หาคำตอบได้อย่างไร เพราะเหตุใด หกคูณเศษสามส่วนสี่ เพราะมีน้ำหกขวด แต่ละขวดมีน้ำอยู่เศษสามส่วนสี่ลิตร เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร หกคูณเศษสามส่วนสี่ ได้คำตอบเท่าใด สี่เศษหนึ่งส่วนสอง สรุปคำตอบได้อย่างไร ถังใบนี้มีน้ำ สี่เศษหนึ่งส่วนสองลิตร ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ถ้าหนึ่งขวดมีน้ำหนึ่งส่วนสองลิตร แสดงว่า สองขวดมีน้ำหนึ่งลิตร จะได้ว่าหกขวดมีน้ำสามคูณหนึ่งเท่ากับสามลิตร ถ้าหนึ่งขวดมีน้ำหนึ่งลิตร แสดงว่าหกขวดมีน้ำหกลิตร แต่โจทย์กำหนดหนึ่งขวดมีน้ำเศษสามส่วนสี่ลิตร ซึ่งเศษสามส่วนสี่มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองแต่น้อยกว่าหนึ่ง แสดงว่าน้ำหกขวด จะมีน้ำมากกว่าสามลิตร แต่น้อยกว่าหกลิตร ดังนั้น สี่เศษหนึ่งส่วนสองลิตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เชือกยาวสี่เศษหนึ่งส่วนสองเมตร ตัดเป็นเส้น ยาวเส้นละ เศษหนึ่งส่วนสองเมตร จะได้เชือกกี่เส้น หาคำตอบได้อย่างไร เพราะเหตุใด นำเชือกยาวทั้งหมดหารด้วย ความยาวเชือกแต่ละเส้นที่ตัด เพราะความยาวเชือกทั้งหมด ลดลงครั้งละเศษหนึ่งส่วนสองเมตร เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร สี่เศษหนึ่งส่วนสองหาร เศษหนึ่งส่วนสอง ได้คำตอบ เก้า สรุปคำตอบได้อย่างไร ได้เชือกเก้าเส้น ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เชือกหนึ่งเมตรตัดเป็นเส้นเศษหนึ่งส่วนสองเมตร จะได้เชือกสองเส้น แสดงว่าเชือกสี่เมตรตัดเป็นเส้น ละเศษหนึ่งส่วนสองเมตร ได้เชือกสี่คูณสองเท่ากับแปดเส้น ดังนั้นเก้าเส้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ลุงมีลวดยาวสี่สิบห้าเมตร ตัดไปใช้เศษห้าส่วนเก้าของความยาวลวดที่มีอยู่ ลุงตัดลวดไปกี่เมตร ข้อสอง ท่อน้ำประปายาวสามเศษสามส่วนสี่เมตร ตัดเป็นท่อนยาวท่อนละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร จะตัดได้กี่ท่อน ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจนักเรียนอาจจะเปิดย้อนดูอีกครั้งหนึ่ง และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ